สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าครับที่เป็นคนฟังครับวันนี้ครับโอ้ หมอกลงโคตร ลงจัดเลย สวยงามมากครับเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ
เออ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  ใช่ผมวะ ทางหัวมานี่วะ พายไปตรงไหนวะ
เห็นรอยล้อเลย
ขึ้นข้างบนแล้วก็โค้งมานู่นหมด
ตามรถเกียวมั้ง
ชิบหายแล้วลื่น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 ชิบหายแล้ว เฮ้ยพี่ดันไป
ติดนั่ง ท้อง
พายฝั่งไหนวะ ตอนนี้พี่ก็ดันไปแต่พี่ดันได้หมดแล้วดันถึงนาตานู่นแล้ว มันใช่บ่วะ ไม่ใช่นี่ สถานการณ์แล้ว
<laughs> ผิดทางครับ ไปกลับคืนไปทางนู้นมั้ง
ไม่ใช่วะ นู่น ไปนี่ได้อยู่ ไปนี่มาเนี่ยมานี่ไปนี่เนี่ย
ไป
ติดคานบ่ติดล็อก
ติดคุดเลยเนาะ
อุ้ยลื่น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 
ไปผิดทางไปทางนี้แหละหนู
หายแล้ว
อย่าได้อย่าได้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ลง ติดล้อหน้า รถติดครับ ไม่ได้ไปตามทางนี้นะถ้าไปตามทางนี้ไม่เป็นไร
นี่เองนี่ สะพายไปนี่เนี่ย
นี่รอยล้อนี่
สะพายก็ไปนี่เนี่ย
เอาดันเลย
เดี๋ยวคุณไป ดันดันก็ได้
ถูกแล้วไปทางนี้แหละ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยสวยงามมาก <coughs> วันนี้มาสองคันครับ รถหัวลากไม่ได้มาครับ มากระบะสองคัน
เขียนเขียนเขียน
เข็นก่อนเข็นก่อน ไม่ได้มาตามทางนี้นะ
ไม่มาตามทางไง
นี่มันขึ้นอันนี้นี่นี่มันขึ้นตรงนี้ เข็นก่อนเราต้อง
มันเปียกมันเปียก
ลื่น
นี่สะพานไม่เองนี่สะพานก็ไม่เอง รอยรถสะพานนี่ เปียก
เข็นก่อนเราต้องเข็นก่อน ไป ถอยก่อนถอยถอยถอย ไป ไปไป เลย
เริ่มกลายจับ
รถร้อยยังรถร้อยสั้น
เพื่อนมีปัญหาเลย
อันนู้นกลานู่นเรียกลาเจี๊ยเจ๊ เสริมตึเสริมจกคลัง
รถไทยก็ไม่รับยิบเด็กเนี่ยนะ
รถลงร้อยไม่มีปัญหาไปได้ โอ้หมอกลงยานมากครับเช้านี้ทุกคน เท้าเปียกแล้วครับตอนนี้ ลื่นดีจัง ลื่นดีจัง มองลง <coughs> ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว
อายุนี่ แต่รถพี่ลอยอ่ะแต่รถเราน่าจะติดว่ะ
ติดเราเตี้ยกว่า บรรยากาศดีมากครับทุกคนหมอกลง สวยงามเหลือเกิน กระตะเกกัดจ้าไว้ อาทิตย์กำลังขึ้นครับผม ริน
เครื่องอุ่นเครื่องก่อน
อุ่นเครื่องก่อน
ขาดไม่ได้ทีมงานนี้
<laughs> อุ่นเครื่องก่อน
แต่จะได้ปักซีจะรอกับเจ้าเลย
เจ้ามาเด้อจะเมืองเด้อแต่เย่เว้ย
คือโกรบัตอัดเอง
ฮะ
โกรบัตอัดเอง
ผ่านทางเดียว ไปทางนี้ ทางในมีแต่น้ำมานู่นน่ะ
ไอ้ที่สระฝั่งนู้นมีแต่น้ำเลยนะ
ข้างล่างก็ ไม่มีน้ำ
อันนี้สไลด์นี่ได้เป็นหนึ่งได้เป็นหนึ่งเธอสไลด์นี้
นี่นะ
นี่ก็จะขึ้นตัว
น้ำบนนั่นสองก้อน อย่างนี้10 ก้อนนี่เอามาจอดนี่แหละ นั่นที่ลอย ไปฝั่งนู้น
ถอยไปเลย
นอนไปเลย
นี่
มีทางขึ้นตรงนี้เลย
ดันขนาไอ้หน่อยหนึ่งแล้วไปได้แหละ
นี่จอด
มันยั่วตัวเด้อ ร้อยมันยั่วเต้เปิดกาแฟมาไง แต่จุลเนี่ย โอ้ บรรยากาศดีจัด คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถึงจุดหมายปลายทางแล้ว